เรื่องจริงหรือจ้อจี้ Tall Bacon ปีศาจล่าสวนตอนเที่ยงคืน คนดูขอให้มาเล่าเรื่องนี้เยอะมาก ผู้เล่นใน Roblox เกมปลูกสวน เจอกับปีศาจหน้าตาน่าสยดสยอง เมื่อเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ private และพิมพ์คำว่า Tall Bacon Tall Bacon Tall Bacon ครบ สาม ครั้งในตอนเที่ยงคืน จะเป็นการอัญเชิญปีศาจร้ายออกมา และเราต้องรีบวิ่งหนี ไม่อย่างนั้นปีศาจตนนี้จะลบสวนของเราทิ้งทั้งหมด ตอนเห็นเรื่องนี้ครั้งแรกเจมินก็กลัวรู้สึกมันน่าสยดสยองมากๆ เอ๊ะ แต่ถ้าเราลองไปหาข้อมูลดู เหล่ายูทูบเบอร์หลายคน แม้แต่พี่นิกกี้เมาส์ที่เคยได้พิสูจน์อัญเชิญ Tall Bacon แต่ไม่เห็น Tall Bacon จะปรากฏตัวขึ้นมาเลย จ้อจี้บอสรุป Tall Bacon มีจริงไหมเนี่ย นักสืบเจมินต้องขอมาค้นหาความจริงซะหน่อยแล้ว ใครเป็นคนปล่อยข่าว Tall Bacon คนแรกกันนะ เฮ้ย นี่นี่นี่เจอแล้ว และคนที่ปล่อยข่าว Tall Bacon คนแรกนั้นก็คือ บัญชี TikTok ประเทศอินโดนีเซียโรฟาสยาสองศูนย์สอง ได้โพสต์คลิปของ Tall Bacon ในวันที่ สาม กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า พอเข้าไปดูช่องของเขาแล้วเนี่ย ก็จะเจอว่าช่องของเขาเป็นช่องที่ชอบเล่าเรื่องราวสยองใน Roblox แถมเจ้าของช่องยังมีบอกอีกว่า Tall Bacon นี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Tall Shelly ใน Dandy's World โอ้โห ข้อมูลแน่นปึกขนาดนี้ งั้นเราก็สามารถสรุปได้แล้วแหละว่า Tall Bacon นั้นเป็นเรื่องจ้อจี้ เฮ้อเบิดคำสิวาว ใครตกใจหรือกลัวกันไปแล้วบ้างกับเรื่องของ Tall Bacon จริงๆแล้วมันก็เป็นแค่เรื่องที่แต่งขึ้นนะ ไม่ต้องกลัวการเล่นเกมปลูกสวนแล้วนะทุกคน Tall Bacon จะไม่มาหลอกหลอนคุณ หวังว่านะ คลิปหน้าอยากให้เจมินมาสืบเรื่องราวอะไรใน Roblox กันต่อ คอมเมนต์บอกเจมินได้นะ